สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พีทดูหมองหม่นเหมือนโดนของอะบุ๋มไม่ได้เล่นของใส่พีทนะคะทุกคน
ต้องเอาหน้าอะไรอย่างเงี้ยถึงจะสว่าง
พี่จุ๋ม
ไม่เป็นไร
หืม
ขอตกแสงได้ค่ะ
ไฟเพิ่มไฟหน่อย
หืม
เพิ่มไม่ไหวตาจะบอดแล้วตอนนะ
ได้ได้
เออเพราะ
ไม่ข้างนี้มันใกล้หนูมันยิงมาค่ะข้างพี่พีทไกลป่ะมันเลยยิงมาไม่ถึงหน้าพี่พีทป่ะ
สว่างเลยเนี่ย ไหนอันไหน
เนี่ย
ใช่มันใกล้ฝั่งนี้มันใกล้หมายถึงว่าฝั่งเนี้ยมัน
ไม่หรือว่า
เอางี้
ให้มันให้มันให้มัน
พอดีแสงตกฝั่งเนี้ย
อย่าพูดพร่ำทำเพลง
ให้มันใกล้
อ่าอ่า
พี่เก่งคะมาเปิดตะกร้าตุ๊กตาก็สามสิบเก้าบาทก่อนมาสองตัว
ได้แล้ว
มันเห็นครึ่งครึ่งตัวไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
จะได้ก่อนนะคะสองตัวแรกนะคะสองตัวแรกมา
เนี่ยคุณพี่ไม่เข้ากล้อง
นี่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
สองสองร้อยห้าสิบแชร์ได้สามตัวนะครับนี่จะสองร้อยห้าสิบแล้ว
หายแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ขอสามร้อยสองร้อยห้าสิบแชร์ก่อน
อ่ะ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 
นะเปิดให้สามตัว เอาถึงแล้ว
อันนี้กี่บล็อกอะสองสี่หกแปดสิบสิบสองเกินบล็อกหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะพี่เก่งอันเนี้ย
ถึงแล้วสามตัวมาเลยครับ เซ
ไหนคะ
เกินอยู่เท่าไหร่นะ
เลอร์มูนเหรอ
พี่เอามาทั้งหมดสิบสองแต่ว่าเรานับไปเรื่อยๆจบ
อ๋อห้าสิบโอเคมา
ชาร์จแบตก่อน
พร้อมยังพี่เก่งมาเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เอา
เอาพี่เตรียมมาแล้วพอดี
พอถึงเวลาจะเอาก็ไม่ได้
ไม่
งงไปหมดนี่เก่ง ร้ายนะคะ
ทุกคนเดือนหน้าไม่มีวันหยุดนะครับเศร้ามาก จริงๆ
คือเราจะหยุดวันไหนก็ได้ค่ะพีท ชีวิตเป็นของเรา
ใช่ไหมครับพี่เก่ง
ค่ะ
ชีวิตเป็นของเราเราจะหยุดวันไหนก็ได้พี่เก่งพรุ่งนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ
เขาไม่มาอยู่แล้วค่ะ
มาลืนด้วย
ทำไมไม่มาพี่มาทุกวันนะ วันสองรอบสามรอบบางวัน
ไม่เป็นไรเงินเดือนหนูจ่ายเป็นเงินสดอยู่แล้ว
ไม่เอา
แต่แต่ผมเพิ่งรู้ว่าพี่นนท์
พี่ทำงานพี่ที่เก่งทำไม่ได้เพื่อเงินเดือนนะคะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อความสนุกเหรอ
เก่งทำเพราะหัวใจเพราะรักในงาน
อือหือ
แล้วแล้วไงต่อนะแล้วไงต่อนะเวลาเจอแล้วมันไงต่อ
ฮะ อะไรนะ
แล้วไงต่อรักในงานแล้วไงอีก
ไม่รู้
แล้วองค์กรเหรอ
รัก รักในตัวเจ้าของไหมครับ
รักมากค่ะ คิดถึงมากๆค่ะ เสียงสั่นเลยอ่ะฮัลโหลค่ะ
โอ้ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเวลาพี่เก่งเดินเข้าบ้านมาแล้วบอกว่าคิดถึงแก้มบุ๋มจังเลยเนี่ยเขาเป็นเขามีความสุขมากเลยนะเขาบอกผมอ่ะ
มันจะจบปัญหานึกออกปะ
คือคือ
คือไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาว่าพี่เก่งทำไมอ่ะพี่เก่งอยู่พอพี่เก่งเดินมาแล้วพูดประโยคนี้มันทุกอย่างมันจบไง เรื่องมันเงียบพี่เก่งก็เลยตัดปัญหาความรำคาญ
เข้ามาก็เลยบอกว่า
คิดถึงหนูมาก
คิดถึงมากเลย
ไม่แต่ว่ามันอยู่ที่โทน
คิดถึงจังเลยอ่ะ
มันอยู่ที่โทนเสียงที่พูดด้วยนะมันดูจริงใจมาก
อันไหนพูดว่าไงนะคะ
หนูพี่คิดถึงมากเลยอ่ะ
ไม่จริง
ทุกคนมันฟังดูจริงใจไหมครับ
เขาบอกว่าเป็ดจะนอนแล้วเป็ดช่วยขายของก่อน